พี่นิดหน่อยหาผู้ชายตามสเปคที่คุณน้องอยากได้มาสองคนค่ะ คุณน้องดูแล้วเนี่ยชอบคนไหนไหมคะ
คนนี้แล้วกันค่ะ เราก็คุยกันมา1 เดือนแล้วนะคะ เมื่อไหร่คุณจะว่างมาเจอฉันสักทีอะทำไมผู้ชายคนนี้หน้าเหมือนคุณโจเซฟเลย คุณโกหกฉันทำไมอะ
ขอโทษนะครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
นี่ค่ะ พี่นิดหน่อยหาผู้ชายตามสเปคที่คุณน้องอยากได้มาสองคนค่ะ คนแรกนะคะ ชื่อคุณโจเซฟค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจที่ส่งออกอาหารแปรรูปไปต่างประเทศ มากกว่า 30 ประเทศเลยนะคะ แล้วก็ยังเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ มีทั่วประเทศไทยเลยค่ะ คนที่สองนะคะ ชื่อคุณกันค่ะ คุณกันคนนี้เป็นเจ้าของธุรกิจสตาร์ทอัพที่ทำเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์ค่ะ คุณน้องดูแล้วเนี่ยชอบคนไหนไหมคะ
ทั้งสองคนเนี่ย โปรไฟล์ดีตรงตามที่ฉันตั้งไว้เลยค่ะ แถมยังหน้าตาดีทั้งคู่ด้วย
ถ้าคุณน้องเลือกไม่ได้แบบเนี้ย พี่แนะนำให้คุยสองคนเลยดีไหมคะ เดี๋ยวพี่คิดราคาพิเศษให้อีกทีนึง
ไม่ดีกว่าค่ะพี่นิดหน่อย คุยคนเดียวก็ว่ายากแล้ว ถ้าคุยสองคนเนี่ยคงวุ่นวายน่าดูค่ะ เอาเป็นว่าฉันเลือก คนนี้แล้วกันค่ะ คุณโจเซฟ เขาดูน่าดึงดูดมากเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยรบกวนคุณน้องนะคะ โอนค่ามัดจำให้พี่ครึ่งหนึ่ง เป็นค่า contact ที่พี่จะส่งให้คุณน้องอะค่ะ ทั้งหมดเนี่ยมัน60,000เนาะ พี่ขอครึ่งหนึ่งก่อน30,000 บาทค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่ง30,000เนี่ย เดี๋ยวค่อยจ่ายตอนจบงาน ตอนที่ได้คบกันแล้วนะคะ พี่รับรองเลยไม่เกิน3 เดือน
ได้ค่ะ เดี๋ยวโอนให้นะคะ
ค่ะ
พี่นิดหน่อย นี่ค่ะ โอนแล้วนะคะ
เข้าแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวพี่จะส่ง contact คุณโจเซฟให้คุณน้องนะคะ
ค่ะ
คุณโจเซฟ นี่ค่ะ พี่ส่งไปแล้วนะคะ
ได้แล้วค่ะ
คุณน้องค่ะ พี่ว่าคนนี้ไม่ยากเลยค่ะ เพราะเห็นว่าโสดมานานนะคะ อีกอย่างก็เป็นคนง่ายๆสบายๆ เข้าถึงคนง่ายด้วยนะคะ ขอให้ได้ให้โดนนะคะคุณน้อง พี่ว่าคุณน้องเนี่ยดวงมาดามแน่ๆเลย เออแล้วถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยติดต่อพี่นิดหน่อยได้ตลอดเลยนะคะหรือว่าจะโทรมาก็ได้ค่ะพี่ว่าง24ชั่วโมงเลย
ขอบคุณนะคะพี่นิดหน่อย
ค่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่ขอตัวไปหาลูกค้าคนต่อไปนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณโจเซฟ ตอบเร็วมาก
สวัสดีครับ ใช่คุณปอที่คุณนิดหน่อยให้คอนแทคไปใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่คุณนิดหน่อยบอกว่าจะแนะนำผู้หญิงสวยๆให้เนี่ย สวยจริงด้วยนะครับ
โอ๊ย โอ๊ย ยังไม่ตอบดีกว่า เล่นตัวแป๊บหนึ่ง คุณโจเซฟ ว่างทักมาแล้วเหรอเนี่ย
ผมคิดถึงคุณจัง ตอนนี้คุณทำอะไรอยู่อะครับ
ฉันก็กำลังคิดถึงคุณอยู่ไงคะ
วันนี้ผมอาจจะไม่ได้ตอบคุณทั้งวันนะ เพราะว่าผมเนี่ยมีบินไปหลายประเทศเลยครับ
คนอะไรเนี่ย ทั้งหล่อ ทั้งรวย แถมยังขยันทำงานอีก วาสนาที่ได้มาจากเงินของจริง ใครบอกว่าเงินซื้อผู้ชายไม่ได้ นี่ไง ฉันได้มาละ เราก็คุยกันมา1 เดือนแล้วนะคะ เมื่อไหร่คุณจะว่างมาเจอฉันสักทีอ่ะ
ผมขอโทษนะ ช่วงนี้ผมไม่ว่างเลยอะครับ ผมต้องบินไปปิดดีลกับนักลงทุนใหม่อีก3ประเทศอะ ที่ผมทำงานตลอดเนี่ย เพราะว่าผมจะได้มีเงินไปขอคุณแต่งงานไง
ขอแต่งงาน หวังว่าจะไม่โกหกแล้วไปเจอผู้หญิงฝรั่งคนอื่นก่อนนะ
ผมรักคุณคนเดียวนะ ผมไม่มีทางโกหกคุณแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะพี่นิดหน่อยปอเองนะคะ
ว่าไงจ๊ะ ช่วงเนี้ยคืบหน้ายังไงบ้าง
ก็คุยกันดีเลยค่ะไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะพี่นิดหน่อย แต่ว่าฉันจะทำยังไงดีอะคะ คุณโจเซฟเขาไม่ยอมมาเจอฉันเลยอะค่ะ เขาบอกว่าเขาไม่ว่าง นี่ก็คุยกันมาเดือนหนึ่งแล้วนะคะ ยังไม่เคยเจอตัวจริงกันสักครั้งเลยอะค่ะ
แหม นักธุรกิจก็แบบนี้แหละ ไม่ว่างน่ะมันคือเรื่องปกติ เดี๋ยวถ้าเขาว่างอ่ะเขาก็นัดเจอเองแหละ ดูท่าทางเขาสนใจคุณน้องมากเลยนะคะ ไม่ต้องคิดมากหรอกค่ะ
ก็ได้ค่ะ นี่มันก็3 ชั่วโมงแล้วนะเนี่ย เมื่อไหร่คุณโจเซฟจะตอบแชทสักที คิดถึงแล้วนะ ทำไมผู้ชายคนนี้ หน้าเหมือนคุณโจเซฟเลย แต่คงไม่ใช่หรอก เพราะว่าคุณโจเซฟเขาไปต่างประเทศนี่
โจเซฟคะ ที่ตรงนี้ก็กว้างดีนะคะ ถ้าเปิดเป็นโรงงานใหม่ตรงนี้น่าจะดี ที่รักว่าไงคะ
ผมก็ว่าดีเหมือนกันนะครับที่รัก
นั่นมันคุณโจเซฟจริงด้วยอ่ะ แล้วทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เราเมื่อกี้เรียกกันว่าที่รักงั้นเหรอ หืม กล้าโกหกฉันได้ไง จับได้คาหนังคาเขาเลยนะ คุณโจเซฟ ไหนคุณบอกว่าคุณบินไปดีลงานที่ต่างประเทศไงคะ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่กับผู้หญิงคนอื่นได้ แล้วหนังผู้หญิงคนเนี้ย มันเป็นกิ๊กคุณใช่ไหม คุณโกหกฉันทำไมอ่ะคุณทำแบบนี้ได้ไงอ่ะ ไหนคุณบอกว่าคุณรักฉันคนเดียวไง
ขอโทษนะครับ เรารู้จักกันด้วยเหรอครับ
คุณก็มองหน้าฉันสิคะ แล้วก็คิดดูว่าเรารู้จักกันหรือเปล่า
ผมไม่รู้จักคุณจริงๆครับ หน้าคุณเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นเลยด้วยซ้ำ ผมว่าคุณจำคนผิดแล้วล่ะครับ
ฉันจะจับคนผิดได้ไงคะ ก็เราคุยกันทุกวัน คุณชื่อโจเซฟ สัญชาติไทย เชื้อชาติไทยจีน เกิดวันจันทร์ที่1 มกราคมอายุ32 ปีกรุ๊ปเลือดโอ เรียนจบปริญญาตรีจากฮาร์วาร์ด แล้วก็ยังทำธุรกิจต่อจากครอบครัว ส่งออกสินค้าแปรรูปไปต่างประเทศ ฉันรู้ลึกขนาดเนี้ย คุณยังคิดว่าฉันจำคนผิดอยู่หรอคะ
แต่ว่าข้อมูลพวกนี้เนี่ยสามารถหาได้ทั่วไปจาก Google เลยนะครับ
หอ ที่คุณแกล้งทำเป็นว่าไม่รู้จักฉันเนี่ย เพราะคุณอยากจะปิดบังกิ๊กของคุณ ว่าคุณมีแฟนแล้วนะสิ
ฉันว่าคุณเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะ ฉันกับโจเนี่ยเราไม่ได้เป็นกิ๊กกัน แต่เราเป็นสามีภรรยากันค่ะ พวกเราแต่งงานแล้วก็จดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมายมา10 ปี แล้วก็ยังมีลูกด้วยกันอีกตั้ง3 คน
ฮะ แต่งงาน มีลูกด้วยกันแล้วงั้นเหรอ แต่ว่าที่ฉันพูดมาทั้งหมดเนี่ยฉันไม่ได้โกหกเลยนะ ถ้าพวกคุณไม่เชื่อ ฉันมีแชทเป็นหลักฐานด้วย ก็ดูนี่สิ
ยิ่งเป็นหลักฐานจากแชทเนี่ยก็ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าโจอ่ะเขางานยุ่งมาก เขาไม่มีเวลาจับโทรศัพท์ของตัวเองด้วยซ้ำ ใครที่จะติดต่อโจก็ต้องติดต่อผ่านฉันเท่านั้นค่ะ
นี่ ฉันโดนนายหน้าหาคู่หลอกงั้นเหรอ
นายหน้าหาคู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าฉันจ้างนายหน้าหาคู่ให้ช่วยหาผู้ชายให้ฉัน แล้วเขาก็ส่งโปรไฟล์คุณมาให้ฉัน ฉันก็เลยเชื่อแล้วก็ โอนเงินค่ามัดจำให้เขา30,000ฉันต้องเอาเงินฉันคืน
สวัสดีจ้า เห็นว่าวันเนี้ยจะจ่ายเงินที่เหลือด้วยใช่ไหมจ๊ะ ที่จริงแล้วเนี่ยโอนแล้วส่งสลิปมาก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องนัดเจอกันออกมาให้ยุ่งยาก
นัดเจอกันมันไม่ยุ่งยากหรอกค่ะ ดีซะอีก จะได้เจอกันทั้งหมดเลย
คุณคือ
ผมคือโจเซฟ คนที่คุณเอาโปรไฟล์ของผมไปหลอกคุยกับผู้หญิงคนนี้ไงครับ
พอดีว่าฉันบังเอิญเจอเขาที่นี่นะคะ ฉันก็เลยได้รู้ความจริง ว่าที่ผ่านมาเนี่ยฉันโดนหลอกมาตลอด คุณทำธุรกิจหลอกลวงคนอื่น ไม่รู้ว่ามีผู้หญิงอีกกี่รายที่โดนคุณหลอกเอาเงินไปอะ
แล้วการที่คุณเอาโปรไฟล์ผมมาใช้แบบนี้เนี่ย มันเข้าข่ายผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ ผมจะแจ้งความแล้วก็ฟ้องคุณ แล้วก็เอาคุณเข้าคุกด้วย
เออ อย่าแจ้งความเลยนะคะ ฉันขอโทษค่ะ ฉันขอโทษนะ อย่าเอาฉันเข้าคุกเลยค่ะ นะคะ
<laughs> คนอย่างคุณเนี่ย มันสมควรอยู่ในคุก ฉันจะแจ้งความคุณ แล้วก็รวบรวมรายชื่อผู้เสียหายทั้งหมดที่คุณไปหลอกเอาเงินเขามา แล้วฉันก็จะไม่ยอมความด้วยนะ คุณต้องได้รับโทษสูงสุด
เดี๋ยวก่อนค่ะ